สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะมื้อนี้ ตำบักหุ่งนำกันค่ะ ผักก็มีผักกระเฉดน้ำ พริกหวาน มะเขือหน่อไม้อันนี้ลูกชิ้นหมู แล้วก็ต้ม ขางัว <laughs> เอ็นงัวขางัวนี่แหละค่ะ มาค่ะมาแซ่บๆนำกันค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อใส่มือเด้อค่ะ กินหยังก็บ่ถนัดคือใส่มือดอก <laughs> บ่ค่อยเผ็ดปานใดเอ้ยเผ็ดแหน่อยู่แต่บ่ค่อยเผ็ดปานใด กะหล่ำ เอามาหุ้ง ใส่บักกอก ใส่ปูนา มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันยามเที่ยง อยากทายแต่ก็พอเกิดเลือดเนี่ย <laughs> ลูกชิ้นหมู เอามาแต่นำพี่สาวแซ่บๆ ผักกระเฉดน้ำก็กินกับส้มตำแซ่บเด้อค่ะเด้อ ขาอีปู